พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ต่างชาตินะครับซึ่งลักลอบเข้ามา ทำประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำของประเทศไทย ในวันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ในการแถลงข่าว กับผมด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ ท่าน ผู้บัญชาการกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปราม ประมงทะเลสงขลา นะครับรวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงาน ที่เข้ามาร่วมในการแถลงข่าวนะครับข่าวอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเราพบกันบ่อยครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เรา อ๋อ วันนี้เป็นไงเจอของ ของกลางเป็นอะไรบ้างอ่ะ ไม่มีการ ไม่คาดใช่ไหม ตอนก็ เมื่อวานตอนที่ตอนที่เราเจอเนี่ยนี่มันยังเปียกอยู่ไหมว่าว่าไม่นั่นแล้ว อ๋อไม่แล้ว ตอนตอนที่เราไล่เรา ยอมใช่ไหมไม่ไม่วิ่งหนีใช่ไหม แบบนี้คนที่บอกมีพูดไทยได้ด้วยเหรอ ได้ได้ ไทยได้ด้วย เคยถามไหมว่าโดน แสดงว่า ไม่มีของใช่ไหม ข้างใน เครื่องยังใหม่วะเนี่ย เครื่องใหม่เลยนะ ของนี่เราเช็คไหมว่าเป็นของไทยหรือว่าของ ส่วนใหญ่เป็นของ ของเวียดนามใช่ไหม พวกกว้านว่าอะไรมันใช้ได้ปกติว่าเรา ตอนวิ่งมานี่เรา เราเองเขา ให้เขากลับให้เขานำ ส่งไปที่ฝั่งโน้นเขาดำเนินการต่อเอง เนี่ยปลา ทานได้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเวลาตั้งในนี่คือปกตินี่ทานได้ครับ เน่าแล้ว ต้องไล่นานไหม ไล่นาน ไล่นะ บอก ตอนนี้คนบอกอีกพูดไทยได้ด้วยพูดไทยได้ ไทยได้ทั้งหมด ถามไหมว่าโดน
ในเวลา ในเวลา
อันนี้หอยทางมะพร้าว
อ๋อยันยันใช่ไหม
พอเริ่มลงเรือจับ
ตอนนี้สามลำ
เดือนนี้สามลำแล้ว
สามลำก็มาก็จับอีก
ยี่สิบกว่าวันสามลำแล้ว มันเป็นฤดูไหม
แต่ปีแล้ว เป็นฤดูเป็นฤดูเพราะว่ามันจะเข้ามาช่วงนี้เพราะว่า บอกว่าพอ น้ำมันจะนั่นเนี่ยคลื่นลมมันแรงเนี่ยมันจะ
อ๋อมัน
กุย
ปิงมาลอยปิงมาลอย
ปลิงมันจะลอยมันก็จะคาดปลิง
ช่วงนี้
เนี่ยไอไอตัวเนี่ยมันคาด
มันจะเป็นแหลม
มันมันแหลมมันก็เกี่ยว ได้เยอะ
มีมีการมาไถ่ถอนไหมครับเรือ
ไม่ครับที่ผ่านมาก็เขาก็ยอมรับสภาพ ไม่ไม่ไถ่ถอนเรือ ก็ ยอมให้ถูกยึดถูก นั่นไป
ไอ้คนที่โดนจับเนี่ยต้อง ติดคุกคน
ติดครับติดคุกก่อนติดคุกก่อนก็คือดำเนินคดีเหมือนกับทำผิดกฎหมายอื่นไม่ได้มีอะไรพิเศษ ก็ทำผิดกฎหมายทั้งกฎหมาย ประมงกฎหมายคนเข้าเมืองอะไรผิดหลายอย่าง
ระหว่างรัฐต่อรัฐมีการเจร
เจรจาเรื่องความร่วมมือขอร้องอย่าให้เข้ามาการที่จะให้ เข้ามาผิดกฎหมายเราก็ต้องจับ มันเป็นนั่นอยู่แล้วตามกฎหมายเราก็ไม่สามารถที่จะละเว้นได้
คือเขาก็รู้ว่าตรงนี้มันเข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้คืออย่างที่ว่าคน เขาก็คิดว่าลักลอบเข้ามาการลักลอบอ่ะคือคิดว่าเข้ามาแล้วถ้ารอดก็กลับไป ได้
ผมว่ามันมีลักษณะเป็นกองเรือไหม
เราก็พยายามตรวจสอบแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเป็นลักษณะกองเรือใหญ่เราก็พยายามดู
กองใหญ่นี่กี่ลำสองลำ
ครั้งนี้สองลำสามลำที่เจอ เรือประมงต่างชาติที่เข้ามา ทำประมงผิดกฎหมายใน น่านน้ำของประเทศไทยนะครับ ในครั้งแรกนั้นเรา จับกุมได้ที่พื้นที่ของเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครั้งที่สองเราจับกุมได้ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานี ในครั้งนี้เราจับกุมได้ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่า พื้นที่ทางทะเลของประเทศไทยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ เกือบทุกแห่งที่ทำให้เรือประมงต่างชาตินั้น หมายปองในการที่เข้ามาลักลอบทำประมงนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเมื่อวานนี้นะครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง ได้รับการประสานจาก ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองหรือศรชลภาคสอง รวมทั้งแหล่งข่าวและพี่น้องประชาชน ชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แจ้งว่ามี เรือประมงต่างชาติ เข้ามาทำการประมงอยู่ใน ชายฝั่งใกล้กับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคสองก็ได้สั่งการให้กับเรือตอเก้าเก้าห้า และเครื่องบินลาดตระเวนแบบที่หนึ่งหรือเครื่องบินแบบดอเนียนะครับซึ่ง ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับ ออกไปทำการค้นหา และพิสูจน์ทราบ จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบหกสามสิบ หรือสี่โมงเกือบครึ่งนะครับของเมื่อวานนี้ ก็ได้ตรวจพบเรือประมงลำที่เราจับกุมมานี้นะครับ ทำการประมงอยู่ในบริเวณ ทางตะวันออกของ ชายฝั่งอำเภอระโนดนะครับห่างประมาณ หกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ จึงได้ทำการจับกุมและก็ควบคุมเรือเดินทางกลับมา ที่ท่าเทียบเรือ ฐานทัพเรือสงขลา ซึ่งก็เดินทางมาถึงเมื่อประมาณตีหนึ่งของเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการส่ง ลูกเรือซึ่งมีอยู่จำนวนห้าคนนี้ครับให้กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
มากขึ้นเนี่ย หลังจากนี้ไปอ่ะเราจะส่ง เรือหรือว่าเครื่องบินไปสกัดไม่ให้เข้ามาตามแนวชายฝั่งมากขึ้น
จริงๆแล้วในเรื่องของการเข้ามาลักลอบทำประมงของ เรือประมงต่างชาติตามที่เราตรวจพบในขณะนี้เนี่ยก็อย่างที่ทางท่านสื่อมวลชนได้ได้มี สอบถามนะครับว่าเริ่มเข้ามาในพื้นที่ใกล้ฝั่งมากขึ้นนะครับนั่นคือพื้นที่ที่ที่ตรวจพบเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะในเรื่องการ ทำในเรื่องการ ประมงในลักษณะของการคราดปลิงทะเลนะครับซึ่งจะอยู่ในบริเวณใกล้ฝั่งเพราะนั้นเนี่ยในการปฏิบัติการของ ศรชลภาคสองและทัพเรือภาคที่สองเองเนี่ยก็จะวางกำลังในการที่ป้องกัน พื้นที่สำคัญเหล่านี้นะครับในการที่จะทำให้การเข้ามาลักลอบทำประมงนั้น ยากขึ้นหรือจะทำให้การ ปฏิบัติของเรือประมงต่างชาติที่ลุกล้ำเข้ามานั้นจะต้อง เกิดความยุ่งยากและก็ถูกจับกุมมากขึ้นนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อเข้ามาได้ก็ต้องยอมรับในเรื่องการที่ถูกจับกุมนะครับ เรือประมงลำหนึ่งผมคิดว่าไม่ได้ต่ำกว่าสองล้านบาทก็ถ้าเกิดคิดว่าลงทุนไปเรื่อยก็เราก็จะพร้อมที่จะจับกุมเพื่อจะให้ หมดสิ้นไปเช่นเดียวกันครับ
จะส่งเครื่องบินหรือว่าทางฝั่งเวียดนามเองเขาทรัพยากรเขาลดน้อยลงไม่มีแล้วหรือว่ายังไงครับถึงเขาเข้ามาทาง
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าสัตว์น้ำที่ที่เขา เข้ามาเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่ของเราพื้นที่ที่ที่เราได้ได้ จับกุมเนี่ยก็เป็น ปลิงทะเลเนี่ยมันอยู่มีมี มีปริมาณเยอะก็คิดว่าเป็น เกิดความน่าสนใจในการที่เข้ามา ลักลอบทำประมง
จากจากจากการสอบถามที่ผ่านมาเนี่ยท่านเขาเอาไปทำอะไร
เขาไปแปรรูปเพื่อจะไปทำเป็นน่าจะเป็นยาบำรุง